งสบายดีสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ครูโอมาหอตออดดนเมืองแล้วเนาะทุกคนโอ้โหว่าจะหอดเกือบใส่เวลาเกือบประมาณสิบโมงนึงเนาะพราะว่าครูออกขึ้นรถเมซีแดงขึ้นมานี้คือบอกเลยครูโอ อึ้งอึ้งแล้วอึ้งอีกมาประเทศไทยมีแนวให้อึ้งตลอดค่ารถไฟแปดบาทโอ้นั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงมาทุกคนราคาคือแบบมอ้ยเจะบุคคาดทึนบอกว่านอกคือแบบบอกว่าบอกได้เลยว่าถืเมาสำหรับพวกอนี้พวกอบรอาจจะบอกมีเงินไร่เนาะแต่แต่สำหรับค่ารถแปดบาทนี่ถือว่า นั่งจะเป็นสมนูทช่วดทึบแหงทุกคนเนาะนี่มาพาทุกคนเบิง่งรางรถไฟที่แบบเหมือนจะบม่มีรถไฟแบบแบบเลนะนะเนาะภาษาไทยไปอ่ะเหมือนจะไม่มีรถไฟบิ่งแล้วนะทุกคนคือนี่นไรก็พาทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้พอูอออดเด้อดเนาะช่องพอูอออรดาสาวบอกแก้ว เป็นช่องใหม่ของ g o o g l เป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ช่องหลักของ g o o ก็คือช่องครู g l e ละดาเดี๋ยว g o o จะให้ทุกคนเบิ่งนํกนา,ากันอาจจะได้ยินเสียงคอยบอกทุกคนกว่ามันบอกมีไหมเนะาะพ o o ใส่แต่โทรศัพท์อดทนไปนํากันเนาะทุกคนเป็นอะไรกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะเบปืนใส่จังหวัดใดเนาะตอนนี้เวลา10โมง16นาทีแล้วเ,เดี๋ยวน,นี่ทุกคนเห็นวัดอันนี้ น่าจะแมนวัดดอนเมืองเนาะทุกคนวัดดอนเมืองเพร,ะร,ราะว่าเมื่อกี้ตอนที่พอนั่งในรถได้ยินอ,อยู่ในรถเนาะเขาว่าวนะัดดอนเมืองเียนะมืดอาจารยกดแจง้งปัญไรแลาวคุณางรถไฟเดี๋ยวให้เบงข้างหน้านี่ ประมาณนี้เนาะทุกคนเดลเซปาทุกคนไปยูเทอร์ง,งันแมนทางคนางามแล้วก็ทางรถไฟลอยฟ้าน่าจะเป็นทางรถไฟลอยฟ้าแมนบาทุกคนเนาะอาจจะแมนรถไฟลอยฟ้าสายสีแดงถ้าจื่อบอกพิษนะทุกคนคอมเมนต์บอกคอร์อเด้ออันนี้นะอันนี้เป็นทางรถไฟลอยฟ้าบลอสายสีแดงโอ้แมนเดเตอุ่น รถเมล์ว่รถไฟอะ่ะนี่อ้โ oh. นี่คนกำไปน้ำกันความยาวว้า oh. อึ้งแล้วอึง้งอีกกะลึงเลยทุกคนโอ้ oh. แล้วมันมีซองเส้นแบบนี้โอ้ oh. อันนี้จะเป็นทางรถไฟที่แบบ บ่มีคนเอบอบ่มีรถวิ่งแล้วน,าานี่มาทางนี้มาทางนี้ทางฝั่งคุณก็จะแมนเอ่อไปสนามบินดอนเมืองเนาะรถรถเมื่อกี้น่ะมาจอดทีนี้เดี๋ยวพอจะพาทุกคนขึ้นไปบนสะพานลอยไปไปน้ำกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นบนสะพานลอยแล้วก็ไปทางวัดพระศรีออดทางโหหูหนังฝั่งคุณแต่เนาะท่านนับนิวจากเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเส้นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกสะพานหนึ่ง ด,ดคูณไายเคยมาแถวนี้เดย์คอมเบนโบเลยเนาะแล้วก็มีบอกผู้ที่ว่าพับชมอยู่แถวนี้เนาะแถวดอนเมืองอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ครูออได้มาแล้วออ้โอเมื่อกี้ว่าทันเห็นรถไฟสาส้าสีแดงแม่แ์แต่แท้ มีซอเส้นคุณทางคุณกบแม่อ๋อทางคุณแห้งยาวทุกคนคอมเมนต์บอกขู่ออดเด้อรถไฟสายสีแดงมันหนันทางนี้แล้วฝั่งคุณนั้นเขาเอินมารถไฟสายสีแดงคือกันบล็อกคือว่ารถเขาเอินมารถไฟยังอันนี้ท่าอากาศดอนเมือง ตัดอ่อนเนาะทุกคนอุ้ยขาไข่เคืองเดี๋ยวถทายนิดน้อยนึงน่างามแท้ เต็นตะมวลเป็นตะมวลแท้ๆเด้มายืนบึงรถเดี๋ยวรถไฟกับจิมาโอ้างรถไฟอ๋อถุนวัดวัดดอนเมือง จักสันจักายกับหูเลยนับจนบอลลอนเลยถนนบนทางสุดยอดอเบอ่งเงินยักไปยืนอยู่นี่แล้วก็ค่ายหูข่านะทุกคนเพไม่ได้เอาอันค้าตั้งกล้องมาลืมค้าตั้งกล้องก็ไม่ไดเอามาแล้วก็ไม่ก็ไม่ได้เอามามีแต่กล้อง กล้องอันโทรศัพท์กับ DJI โอ้ท่าแบบทายหกมุมนี้งามสุดเลยทายเพืให้ตัวเองไม่หนึงกันป๊อดบักโมบ,บักเตงลดไล่ถ่ายไลย่มาพุ่นเป็นแถวโอ้ขุนตั้งแต่นี้สู้ ลีสุดคุณยังมาพอทุกคนความยาวของถนนนี้คือจะแบบคุณมาอวิทยเบิงเด้อนี่ทางที่ยิงต่อเลี่ยงกันมายาวไปสุดคุณเลยโอ้โหเขารถมาจอดอยู่นี่เขาน่าจะไปขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟลอยฟ้าอัไปไทย วัดดอนเมืองมุมนี้ก็งามงามคนโอ้สะออนดิลมนะแ้งแ้งจักมาเตอร์หุกใครหุกก่อนได้มาครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะคุณโอ้ แล้วทุกคนเข้นแล้วก็โอ้โหบอกเรืเลยว่างามดีทุกคนโอ้โหแบบแต่งขี่มาเตอรที่ใช้บนไหนที่อีกอันนี้ไปทางทางทางไปทางย่ากผู้เลนนี่อันนี้วัดดอนเมืองโอ้ยมีป้ายติดอันนี้จะไป ถนนอย่างทรงประภาใ,ใช้คนอ่านร์งวัดดอนเมืองนนทรงประภาคือบรุโคนนะที่คุณเมนโโโ้นบกขอเด้อเด้เอนี่ให้ผมได้เห็น,นันนะ้รควัมนาม ถนนลนอยฟ้านะทุกคนเมียนฟ้ามุงลังคาแบบนี้บ่ได้ตกแม่ตาตากก้อนอยังเลยเห็นบ่ทุกคนโอ้น<อ>ี่ห <laughs> อ,อดแล้ววัดดอนเมืองเดี๋ยวจะเข้าไปท่ายในในน้อยนึง อยู่เทิงหันสิแมนทางรถไฟแล้ก็แท้นี่เขาจะมีค่ายค่ายขนมค่ายของกินเนาะทุกคนอ้มีตำรวจเมื่อกี้ยางไปหันบ่เห็นเมียนบินมอไซคอยรับส่งคอยละสะอ่อน แล้เวเข้าไปในวัดน้อยหนึ่งคนน้อยคนน่วัดอันนี้วัดดนเมืองฮ้านนกบริยานคนเลยหนุกออกมากับมันบินโอ้โห อันนี้คือพระบางใครคือพระบางน้าเบิ่งสงคมเฮ้ยทุกคนบ่ม,นมีใหม่บุพาวาเสียงแจ้งอยู่บนน้อเนาะคุณมือตึ๊บอาแดด เห็นได้หน้าสิยงามกองผู้อื่นตากแดดตากลมอยู่นี่แต่ก็คุ้มค่าทุกคนได้บางเช่นน้งามแม่เอ้ยพอเอ้ยอยู่ใส่ีีมาเบิ้งน้ำกันเด้อความงามโอ้วัดดอนเมืองวอดโถุดฝรั่ง พลัง,งไปยังไปทุกคนรัน้ยมดีใจใช่ไรมาให้ทุกคนผู้ใดเคยมาวัรดดอนเมืองเนาะคอมเมนต์บอกคูออดเด้อเออทางนี้พวกมีทางออก ในบึงอันนี้เป็น South une, เส้าทุ่งเนาะพษาลาเขาเอ่นว่าเส้าทุ่งฟรีโปรโตกราฟีอิสความหอนทุกคนแดดหอนหอน คณะพลังต่างชาติยังมามาบึงจะบอกให้ครูโออยากมาเห็นได้เนาะได้เนาะนี่บึง้าสไปบอลลอนตี่ป ชเดี๋ยวคอทายหูไว้เป็นหลักท่านก่อนทุกคนครั้งหนึ่งที่ได้มา,า,า,าที่วัดดอน่วงอย่างอีกหลายๆวัดที่คอยยักไปเนะาะยังไปบ่มดบ่มดจะเทือ่แหละแล้วก็ การเดินทางอยู่ประเทศไทยสะดวกสบายทุกคนงานเลื่องหมดเลยมันหลบแดดน้อยนึงทุกคนแดดแดดกับฮอนเอาการฮอนเอาการอยู่ได้เนาะแดดอ,อ,อยู่กรุงเทพนะทุกคนมีบางมือฝนตกบางมือแดดออกทุกคนได้เห็นนำคู่อ่อเนาะ คิดเห็นว่าใดอย่าดื่มคอมเมนต์บล็อกก่อนเดี๋ยวเนาะเบอร์ยูไทจังหวัดได้อากาศเป็นว่าใดเนาะที่บ้านทุกคนสําหรับอยู่นี้นะตอนนี้มันกัดเที่ยงแล้วมันกัดห้อนอะไรทุกคนเพราะว่าเป็นปกติเนาะแล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอ๋อเด้อเนาะช่องใหม่ของขอคือช่องอ่าช่องครูออรดาสาวบอกแก้วช่องหลักก็คือช่องครูออรดาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ฝากคกดติดตามแอปฟ้าของโคน,นำเลยเด้นนะอเนาะแอปฟ้ากัครูอรดาสาวบอกแก้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้โอจะต้องจบคลิปไปสมนโกก่อนเนาะสำหรับจุดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมอยู่บอดอื่นติดตามไปนํำการคลิปต่อไปเนาะบอลของก้วาวสบายดีสวัสดีค่ะพบก,กันคลิปหน้าเด้อ